ส่วนมลวันที่14ธันวาสองหบทที่7พุทธานุสติอิติปโิโสภควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะาสัมปันโนสุกโตโลกวิทวนุตโรปุริสสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุโทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวะาขจาโตภควตาธโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโกวานาันะริกโกปัดจาตังเวทิตาโพวินโูหิติเก้าสังฆานุสติสุติปันโนภควโตสาวกสังโค โอชูปติปันโนภะวโตสาวกสังโฆยายาปติปันโนภะวโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะวโตสาวกสังโฆยาธิทางจัตตาริปุริสายุคานีอัตภาปุริสบุคลาเอสาภะวโตสาวกสังโฆอนุโยปานุโยทักินุโยนัชลีกันนยโยนุตระังปุญญาเขตตังโลกาสาติสิปจินดามณีเปียงมันตังจินดามณีเปียงมันตังยะสังคาสังโกนางอุปปัสสติสิเนหังมาตาปิตาวะอรหังวิ ปโพธันจะมหาราชาตาวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทวสุปโสถิทิกิจิเทวเยสักโกปชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโธพวันตุเมสิที่ลาพังชนะเยมณีจินดาปียังจะท่านางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสิเพสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนาองสถานอุตมังวลังหีตังเทวมนุสานางพุทธเตเชนสุธินา นาสัน oh ตุปทวาสเพทุคาวูปาสามิตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสถานอุตมังวรังปาริราหูปัสมะนังธรรมะเตเชนะสุทินานาสันตุปทาวาสเพรยาบูปาสามิตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอุสถานอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปทวาสเพโรคาวูปาสามิตุเตเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพระวาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาเจรณสัมปันโนสุกโตโลกัปิทูอนุตโรปุริสัทธมัสสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธโภพกวาติแปดธรรมานุสติสวากตโตภควตาทมโสรันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาริกโกปัจจักสังเวทิตาโพวิญญูหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆ สามีจิปติปันโนภควาโตสาวังสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสามุคลาเอสาภควาโตสาวกสังโฆอาหุนเยโยปาหุนเยโยทักขิเนโยอัญเชลีกะนัลโยรุตระังปุลญะเขตตังโลกาสาติสิบจินนามณีเปียงมันตังจินนามณีเปียงมันตังยะสังคาสังโกนางอุปาสันติสินีหังมาตาปิตาวะอุระหังภพทธันจามหาราชา ตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทวสุโปเสธิกิจิเทวเยสกุปปชังทัสมินกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุโทโภวันตุเมสิธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจัทานางสัพเพชนาพระหุชนาปียังมมะสิบเอสกตวาสกตวาพุทธรัตนานุสตถังตมังวังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนัสธินานสันตุพุทธวาสัพเพทุขาบูปัสามิงตุเต สัคตะวาธรรมรัตนางโอสถทางอุตมังวะลังปาริราหูปุริสมัมมะนังธรรมเตเชนะสุตินานัตสันตูปทาวาสัพเพโรคาสัพเพพยาภูปัสสามิตุเตสัคตะวาสังฆรัตนางโอสถทางอุตมังวะลังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะสุตินานัตสันตุตะวาสัพเพโรคาบูปัสสามิตุเตเจ็ดพุทธานุสติ ยีติวิโสภคกวาระหังสัมมาส goose, ัมพุทโธวิชฌาจรัสัมปันโนสุกตโลกวิถวนุตโรปุริสะธัทมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากโตโภควตาธโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนาลิโอปัจักตังเวทิตโพวิญโูหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆ สามีจิบติปันโนพระกวโตซาวกสังโฆ <c oughs> ยาที่ทางจาตาาาาาาาัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคราเอสาพระกวโตซาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกันนัลโยนนตระังปุญญาเขตตังโลกาสาติ สิบจินดามณีปียงมันตังจินดามณีปียงมันตังยะสังธาสังโกนางอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอรหังปโพธันจามหาราชาตาวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกิจิเทโวเยจักโกปปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปียงกันตังสารีปุทโทพันตุเมิที่ลาพังชนะเยมณีจินดาจะทานังสัพเพชนาพระหูชนาปียงมะมะ สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนางอุสถานอุตมังวัลังหีตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปุถวาสเพทุกขาบูปัสสามินตุเตสักกตวาธรรมรัตนางอุสถานอุตมังวัลังปาริราหูปัสสาวะนางธรรมเตเชนะโสธินานัสันตุปุถวาสเพพยาบูปัสสามินตุเตสักกตวาสังฆรัตนางอุสถานอุตมังวัลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินา นาสันตุปทวาสะเพโขคาบุปัสสาวะมิเตเจตพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจนะนะสัมปันโนสุภโตโลกวิทูอนุตโรปุริสสะธรรมสารถิสัททาเทวามโนสะนงพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวะขโตภควตาธโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะริโกปัจจังเวทิตัปโพวิญญูหิติ ก้าสังฆารุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยานิ่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆอ้าหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนยโยฉลีกันนิโยนุตัลังปุญญาเขตตังโลกาสาติ สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปัสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปภูงทานจ่ามหาราชาตาวังมังโพสันฑุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสธกิจิเทโวเยสกุปัะชังทัศมิงกิเนวาทัาตาปียังจากกันตังสารีปุทโภพันตุเมสิดที่ลาพังชนะเนยเมณีจินดาปียังจากท่านางสัพเพชนาพระหงชนะปียังมะ ติเบศกตะวะสกตะวะพุทธรัตนางค์โอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธาเตเชนะสุธินานัสันตุพุทธวาสัพเพทุขาบูปัสสะเมนตุเตสักตะวาธรรมรัตนางค์โอสถังอุตมังวะลังปาริราหูปัสสะมะนังธรรมะเตเชนะสุธินานัสันตุพุทธวาสัพเพพยาบูปัสสะเมนตุเตสักตะวาสังฆรัตนางค์โอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเชเชนะสุธินานัสันตุ ปทาวาสเพรโรคาบุปะสะัสสเมตเตสิบสองชินะบัญชรชะยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาวะนังจตุสัจจาสาภังราสังเยป,ปิวิงสุนราสาภาตันหังการาทยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปฏิทิตามไมหังมัทะเกเต,เตมุนิสารา ิเสปฏิทิโตไมหังคุธโธทรโทมทวิโลเจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัภาภูนากรโรหาทะเยเมอนุรุธโทสารีปุโตจะทักขิเนโกทันโยปฏิภาคสมิงโมคัลาโนจะวามาเกทัาขี่ในสาวเนไมหังอาสงอาน,านันทะราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสง วามาโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมงสุริโยวะปะพังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนีปุงคาโวกุมาละกัสสปโปเทโรไมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังเะวะทนเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโรปุนโนอังคุลีมาโลจะอ,อัปปุปาลีนันทะเสวีเทราปัจจะอิเมชาตาละนาเต ติลกาม,ามะเสสาสีติมหาเทราวชิตาชินสาวกาเอเตศีติมหาเทราชิตาวนโนชินโรสาชาลันตาศีลาเตเชนะอังคะมังคุเคสุสันธิตาราตานางปูรโตอาสิทากีเนเมตตสุตกังทะคาชังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมาลกังขันทโมระปะริตันจะ อาลาอาริยะสุตตะกังอากาเซชะทะนางอาสิเซสาปการะสันติตาชินานานาวระสังยุตตาสัตตปาการะลังกาตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัทวาอาเสสาวินายางยันตุอนันตะชินะเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสัตา <c oughs> สัมพุทธปัญชเชลีชีนาปัญชรามาชิเหวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปันทาวทธรรมานุภาเวนะชิตะวิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตาราโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจามิ จารามิชินปัญชะเรติ13บาพระหูมหากาพระหูสหัสสมาผินิมิตสาบุทันตังคีเมขรังอุทิตโคราทะเสนามาลังธานาทิธรรมมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชายามังคลานิมาราติเรกมามพิยุทธิทจะสาพรันติง โคลัมปนาววราวกะมาคขามาทัทขายกขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตุเตชายามังคลานินาราขี่ริงขาชาวลังอธิมตัตตะูตังทาวะขิจักกมามศีนีวสุทารุนันตังเมธมภูเสกับวิธินาชิตตวามุนินโท ตันเตชสาพวตุเตชยมังคลานิอุคิตาขาดฆ่ามาิติดถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตามโนชิตาวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิกัดวานักกัถามุทารังอิวะคิปานยา จิตใจยะอัตถวัจนังชนก,กายะมะเชสันเตนะโสมวิชินาชิตตวามุนินโธตันเตชะสาภวะตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหมะมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะานาังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิตโตชิตวชตวามุนินโธ ตันเตชาสาภวตุเตชยมามังคลานินันโทรประทางชัผู้ชะคังวิผู้ทางมหิจชิงปุนเตนะเถระผู้ชเคนะธามาปะปยันโตอินทูพระเทศทวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมามังคลานิทุกขาหัดทิฏิผู้ชะเคนะสะทางังถาหัดถังพัมมังวิชุดทิชุดที่อิทิพก,กาพิธานัง ยานาคเนทวิชนาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธเชยมังคลาอัทธาคาถายโยวาจโนทินาทินสารเตมทันทีเหตตาวนะเนกวิวิธานิสุปัตถานิโมขังสุขังอธิขาเมยยะนาโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถเหตยาสภาพปานินางปู เตวาประมีสัพภาปุตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังลังชัยันโตโพธยามูเรสกายังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชัยันสุชัยมังะเลอปะราชิตะปัลังเกสีเสวิปะวิปุะเลอิสีเซเกสะภาพุทธานังอักขปะโตปโมทติสุนะ ขัดตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขานสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปัทขินังกายกรรมังวาจากรรมังปัทขินังปัทขินังมนกรรมังปณีทิเตปัทขินาปัทขินานิกตวาณะลาภันตัเทปัทขิเนภาวะตุศัพทมังคลังลักขันตูศัพพเทวตาศัพทะพพุทานุภาเวนัสตาสุขคีพวันตุเตภาวะตุศัพ พระมังคลังรักขันตูัพพเทวตาสัมพาธรรมานุภาเวนาสตาโสกีพระวันต ok <t abra plausible> ุเตภาวัตสัพพระมังคลังรักขันตสัพพเทวตาสัมภาสังฆานุภาเวนาสตาโสกีพระวันตุเตสิสบปันติทานาคาทายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคเรปูทิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะพระวันเตปูชิตาโสถิงกรุโณ เตทาวิหารมัทเลเถราจะมัชานวกจะพิขโวสารมิกาธานาปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปนาปูตาสุนิคาภะวนตุเตชาลภูชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชตาชาอัถโวปตาติการิจานิกังกามวังปฏิจะเตจะเพปิทุกขันสะการุโตสังขยยะ สังขะยังถาตุจีรังสตังรำมูมัตรรมัทธาจะปุคราสังโฆโหนตุสมาโคะอัถยะจะหิตายะจะอัมเหละขันตุสัมทำมมสัมเพปิสัมมานิโนวุตังสัมปาปุโนยามะธรรมอริยะเวทิเตสปัสนาโหนตุสัเพปิปานิโนพุทธาาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาลาเทวูปวัสสตุ ุทธิภาวะสัตตานางสามิทางนีตุเมธนิงมาตาปิตาจอัตตะชังนิจังรักขันติกุณตะกังเอวังทมเมนะราชาโนะชังรักขันตุสัพทาสิบห้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุขายาปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกะหนตุสัมเพปีปานิโนเอตาวตาจะตอมีหิสัพตา อุญญาสัมปทางสัพเพเทเว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทยาทานังสัททันตุสัทายศีลังลักขันตุสัพาพทาภาวนาพิราตาหงตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรป,รปรตาปเจก,กาัจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนดักขังพันธามิสัพพโส สิหส <Six> well, ุมังคนคาถาโหตูัพพังสุมังคลังรักขันตูัพเทวตาสัมพัทธานุภาเวนาโสกีโหตูนิรันตลังโหดูัพพังสุมังคลังรักขันตูัพเทวตาสัมพัธรรมานุภาเวนากตาโสกีโหตูนิรันตลังโหตูัพพังสุมังคลังรักขันตูัพเทวตาสัมภัสังฆานุภาเวนาโสกีโหตูนิรันตลัง ด้วยนุภาพแห่งสัจใจที่ฐานนุภาพแห่งความเพียรนุภาพแห่งการบูชาพราะรัตนารัด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปรลิตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสวัสดีจงเกิดแก่พระพุทธเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทวราทั้งหลายโปรดจงนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตา ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้คุ่แปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภาพแห่งพระบริจจสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเทอญ